วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการไปเลือกซื้อลวดเชื่อมสำหรับเครื่อง migmag ครับผม สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องนะครับผมการที่เราไปเดินซื้อลวดเชื่อมสำหรับมาเชื่อม เครื่องเชื่อมสำหรับ migmag นะครับผมว่ามันจะมียังไงอะไรยังไงบ้างนะครับทำไมตัวเลขมันถึงเยอะจังทำไมมันต้องเป็น flux core ทำไม flux core ตัวนี้ต้องใช้แก๊สหรือ flux core ตัวนี้ไม่ใช่แก๊สนะครับ วันนี้เรามาไขข้อข้องใจอันนี้กันครับผม อันดับแรกนะครับผมเราก็มาดูก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วภาพพวกนี้เนี่ยเราเข้าใจกับมันไหมนะครับ รหัสข้างกล่องมันคืออะไรนะครับ 71T-GL คืออะไร YM70S คืออะไร AWS E71T-GS คืออะไร E71T1C คืออะไรนะครับผมพวกนี้มันทำให้ผู้ใช้เวลาไปเลือกซื้อลวดเชื่อมสำหรับเครื่อง migmag เนี่ยครับผมทำให้สับสนได้นะครับผมแม้แต่ลวด flux core เองนะครับผมก็มีทั้งที่ต้องใช้แก๊สและไม่ใช้แก๊สนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อลวดที่ต้องใช้แก๊สมาแต่เราไม่ได้ใช้แก๊สนะครับ กระบวนการเชื่อมมันก็จะเละเทะมากเลยนะครับผมวันนี้เรามาไขความเข้าใจกันนะครับผม ทีนี้จริงๆแล้วกลุ่มมันมีหลายกลุ่มย่อยมากนะครับผมแต่จะขอพูดตรงส่วนของกลุ่มที่เราเจอได้บ่อยๆนะครับ ก็จะแบ่งเป็นลักษณะของ 2 กลุ่มก็คือกลุ่มเหล็กคาร์บอนนะครับผมแล้วก็กลุ่มสแตนเลสนะครับเหล็กคาร์บอนเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วลวดเชื่อม ตรงส่วนของเหล็กเนี่ยครับผมก็จะเป็นลักษณะลวดเชื่อม คาร์บอนแรงดันแรงดึงสูงนะครับผมก็คือ High Tensile Steel นะครับหรือถ้าเป็นลักษณะของโค้ด AWS ก็คือ A5.18 นะครับผม ซึ่งเป็นลวดแรงดึงสูงนะครับ แล้วก็ส่วนสแตนเลสนะครับ stainless steel เนี่ยก็โค้ด AWS ก็จะเป็น A5.22 นะครับผมซึ่ง 2 กลุ่มนี้เราจะเจอกันบ่อยนะครับผมทีนี้ถ้าเกิดเรามามองภาพให้มันง่ายขึ้นนะครับ แบ่งเป็นหัวข้อให้มันง่ายขึ้นก็คือ ตรงส่วนของเหล็กคาร์บอนเนี่ยมันก็จะมีลวดอยู่ลักษณะ 2 กลุ่มที่เราเจอในตลาดบ่อยๆนะครับผมก็คือกลุ่มแรกก็คือเป็นลักษณะของ solid wire นะครับหรือลักษณะของลวดที่เป็นลักษณะลวดไส้ตันนะครับผมแล้วก็เป็นลักษณะของ flux core นะครับ แล้ว flux core เองนะครับก็จะแยกเป็น 2 กลุ่มอีกนะครับผมก็คือ flux core ที่ใช้แก๊สและ flux core ที่ไม่ใช้แก๊สนะครับ วันนี้เรามาดูคร่าวๆว่าเราจะดูยังไงว่ามันจะใช้แก๊สหรือไม่ใช้แก๊สนะครับ เรามาดูตรงส่วนของหัวข้อแรกก่อนนะครับ หัวข้อแรกก็คือเหล็กคาร์บอนนะครับ แล้วก็ไปหัวข้อตรงส่วนของ solid wire ก่อนนะครับ รหัสนะครับมันจะขึ้นต้นด้วยอย่างนี้นะครับ อาจจะมีครบหรือไม่มีครบก็ได้นะครับผมแต่ว่านี่คือรหัสเต็มๆมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับผมมันจะขึ้นต้นด้วย ER แล้วก็ต่อด้วยตัวเลข 2 ตัวนะครับ แล้วก็ต่อด้วยตัวอักษร แล้วก็ต่อด้วยขีด แล้วต่อด้วยตัวเลขอีก 2-3 ตัวนะครับผมตัวอักษรอีก 2-3 ตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูในแต่ละกลุ่มของตัวเลขกันนะครับผมกลุ่มแรกก็คือตัวหนังสือสีแดงนะครับ ก็จะเป็นคำว่า ER นะครับ ย่อมาจากอะไร ย่อมาจากอิเล็กโทรดแล้วก็ R ก็ย่อมาจาก rod นะครับผม ถ้าเกิดมันเขียนทั้ง2อย่างนะครับอิเล็กโทรดก็คือกระบวนการเชื่อมไฟฟ้านะครับผม แล้วก็ R ก็คือ rod ก็คือเป็นลักษณะของลวดเติมนะครับผม ดังนั้น ถ้า solid wire ตัวไหนเขียนว่า ER นะครับผม ดังนั้นก็เป็นการเชื่อมไฟฟ้าก็ได้ หรือจะเอาลวดนั้นไปเติมก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยถ้าไม่ใช่เหล็กบางก็ไม่ค่อยมีคนเอาไปเติมนะครับ อย่างเช่นการเติมแบบเชื่อมติ๊กนะครับผม ก็สามารถเอาไปเติมได้เหมือนกัน เพราะว่า diameter มันเล็กเกินไปนะครับผม หลังจากเรารู้แล้วนะครับว่า ER รู้แล้วว่าเป็นอิเล็กโทรดกับ rod นะครับ ดังนั้นมันจะมี E ตัวเดียวก็ได้ จะมี R ตัวเดียวก็ได้ หรือจะมีทั้ง E ทั้ง R ก็ได้นะครับผม ต่อไปตัวอักษรนะครับ2ตัวต่อมาเป็นแรงเค้นต่ำสุดตามมกที่เขากำหนดไว้ว่าไม่ควรต่ำกว่านี้นะครับ คูณด้วยพันมีหน่วยเป็น PSI นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าสมมติว่าตัวเลข 2 ตัวนี้เป็นเลข 70 นะครับ ดังนั้น 70 คูณกับ 1,000 นะครับ ก็เราก็จะได้แรงเค้นต่ำสุดของลวดนี้ก็คือ 70,000 PSI นะครับผม ต่อไปเป็นตัวอักษรนะครับ ซึ่งเป็นตัว S หรือตัว C นะครับผม มันก็จะบ่งบอกว่าลวดอันนี้นะครับ เป็นลักษณะลวดไส้ตันก็คือ solid นะครับผม หรือเป็นลักษณะของ ลวดแบนหรือเหลี่ยมก็ได้ หรือเป็นลักษณะของ composite อื่นนะครับผม อันนี้เดี๋ยวจะมีตารางให้ดูว่ามันจะมีโค้ดอะไรต่องอกออกมาอีกนะครับผม ที่เราเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัว S นะครับ แล้วก็จะมีขีด dash นะครับผม แล้วก็จะมีตัวอักษรต่ออีกตัว 2 ตัวหรือ 3 ตัวนะครับ ก็แล้วแต่ ซึ่งหลังขีดนั้นจะเป็นลักษณะคุณสมบัตินะครับ อื่นๆนะครับ อย่างเช่น ลวดอันนี้ไว้ไฮโดรเจนต่ำนะครับ ลวดอันนี้เป็นลวดที่มีออกซิเจนต่ำ ลวดอันนี้ใช้ในงานนิวเคลียร์ ลวดอันนี้ใช้เชื่อมหลายแนว ลวดอันนี้ใช้เชื่อมได้แนวเดียว ลวดอันนี้ใช้เชื่อมแนวรูทอย่างเดียว ลักษณะนี้นะครับผม ตรงนี้ก็คือตัวอักษรเต็มๆของมันนะครับ อาจจะฟังเข้าใจยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเราเกิดเราไปดูของจริงเนี่ยเราก็จะอ๋อเลยนะครับผม มาดูตรงส่วนของตัว S นะครับผมตัวอักษรที่ต่อจากนั้นนะครับ จากตารางเราก็จะเห็นนะครับว่ามันมีกลุ่ม เลขนะครับเลขรหัสของ Solid Wire นี้เยอะมากนะครับอย่างเช่น ER70S-1 นะครับผม ER70S-2 นะครับที่เราเจอบ่อยๆก็เป็นลักษณะ ER70S-6 นะครับผม ทีนี้แต่ละขีดมันก็จะมีความหมายของมันนะครับผม ที่เราจะเจอครับผมก็จะเป็น ER70S-6 ส่วน Composite นะครับเราก็จะเจอลักษณะของตัวโค้ดนะครับเป็นลักษณะ ER70C-3X ER70C-6X นะครับตัวเลข 6 กับตัวเลข 3 ก็จะคือคุณสมบัติ พิเศษที่ใส่เข้าไปนะครับอย่างแร่ธาตุบางตัวหรืออะไรนะครับแล้วก็ X ก็อาจจะแปลว่าเป็นลักษณะเป็นใช้กับอุปกรณ์ที่เป็นนิวเคลียร์มีการปนเปื้อนนี่นะครับผมส่วนตัว G กับตัว S ก็เป็นลักษณะของการเชื่อมแนวเดียวแล้วก็การเชื่อมซ้อนแนวได้นะครับอันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะครับผม ทีนี้หลังจากที่เราไปดู Solid Wire แล้วนะครับผม เราก็มาดูตรงส่วนของ flux core อีกรอบหนึ่งนะครับส่วนของ flux core นะครับโค้ดมันจะมีคล้ายๆกันนะครับผม flux core มันจะขึ้นต้นด้วยตัว E นะครับผมแล้วก็ตามด้วยตัวเลข2ตัว ตัวเลข2ตัวนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวอักษร1ตัวแล้วก็ขีดแล้วก็ เป็น xxx ไปนะครับก็คือความสามารถพิเศษไปนะครับ E นะครับก็เหมือนเดิมก็คืออิเล็กโทรดนะครับก็คือลวดเชื่อมไฟฟ้านะครับ ทีนี้มันพิเศษตรงนี้ครับว่าลวด flux core นะครับมันจะใช้เลขตัวเลขตัวเดียวนะครับของตัวแรกของตัว x นะครับก็คือแรงเค้นต่ำสุดนะครับตัวเลขตัวเดียวนั้นคูณด้วย 10,000 นะครับ 10,000 psi นะครับผมอย่างเช่นถ้าเป็น E71T ตัวเลข7นะครับแรงเป็นแรงเค้นที่ต้องเอาไปคูณกับ 10,000 นะครับเมื่อกี้ลวด Solid Wire เอาไปคูณกับ 1,000 นะครับแต่มันใช้เลข2ตัวนะครับดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็น 70,000 ปอนด์ต่อ psi เท่ากันนะครับแรงดึงเสร็จแล้วตัวเลขตัวที่2นะครับตัวอักษรสีชมพูนี้นะครับก็เป็นลักษณะตำแหน่งของท่าเชื่อมนะครับถ้าเป็นเลข0นะครับผมก็จะเป็นลักษณะของการเชื่อมท่าราบได้ท่าเดียวนะครับผมแสดงว่าเป็นลักษณะลวดที่น้ำเหล็กมันเหลวนะครับผมไม่เหมาะกับการเอาไปเชื่อมท่าตั้งท่านอนหรือว่าท่า overhead นะครับ แต่ถ้าเป็นเลข1นะครับผมก็สามารถที่จะเอาไปเชื่อมได้ทุกท่านะครับผม ต่อไปก็คือ ตัวอักษรตัว T นะครับอันนี้เป็นการบ่งบอกถึงว่าลวดนี้เป็นลวดเชื่อมแกน flux นะครับมี flux อยู่ข้างในนะครับผมถ้าไม่มี T ก็แสดงว่าเป็นลวดตันนะครับแล้วก็ dash แล้วก็ X นะครับ X ก็เป็นคุณสมบัติพิเศษนะครับผม X มันเป็นได้หลายอย่างมากนะครับผมที่ตัวอักษรสีเหลืองนะครับ เรามาดูนะครับผมตัวอย่างของตาราง flux core นะครับก็อย่างเช่น E X X T 1นะครับผมอันนี้ความหมายของมันก็คือถ้าขีด1เนี่ย เชื่อมซ้อนแนวได้นะครับผมชนิดของแก๊สปกคลุมเนี่ยต้องใช้คาร์บอนไดออกไซด์นะครับผมแล้วก็เวลาไปต่อกระแสเชื่อมนะครับให้ต่อปืนเป็นขั้วบวกนะครับแล้วก็ EXXT2 นะครับเชื่อมแนวเดียวแก๊สที่ใช้ปกคลุมเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับต่อปืนเป็นขั้วบวกนะครับ EXXT3 นะครับเชื่อมแนวเดียวแต่อันนี้ใช้แก๊สมีแก๊สปกคลุมในตัวดังนั้นไม่ต้องใช้แก๊สนะครับแต่ต้องไปต่อขั้วเชื่อมนะครับปืนนะครับที่ขั้วบวกเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของ การตารางในการปรับค่านะครับถามว่าตรงนี้ดูตรงไหนมันไม่ต้องจำหรอกครับเราไปดูตรงข้างห่อของลวด flux core เองนะครับ ทีนี้เราก็มาดูตัวอย่างของ เอาตัวอย่างมาให้ในสัก4ตัวอย่างนะครับผมเรามาตอบคำถามสไลด์แรกก็คือว่าอย่างเช่น บนซ้ายนะครับของ Yawata นะครับ 71T-GL นะครับผม อันนี้เป็น แบรนด์ที่ผู้ผลิตเขาตั้งไว้เองนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ล้อกับของ AWS นะครับดังนั้นถ้าจะดูจริงมันต้องไปดูของ AWS นะครับผมแต่จริงชื่อมันก็จะล้อกันเราก็จะอนุมานไว้ว่าอันนี้เป็นลวด E71T-GL นะครับผมเป็นอิเล็กโทรด มีแรงดึงที่ 70,000 ปอนด์นะครับผม 1 ก็คือเชื่อมได้ทุกท่านะครับ T ก็คือเป็นลวด flux core นะครับแล้วก็ขีด GL นั้นถ้าเปิดดูตารางเมื่อกี้ก็เป็นลักษณะของการเชื่อมแนวเดียวนะครับส่วนตัว L นั้นก็น่าจะมาจาก low hydrogen นะครับผม ต่อไปมาดูยาวาต้านะครับชื่อทางการค้าก็คือ YM70S นะครับผมถ้าเป็น AWS เนี่ยก็น่าจะย่อมาจากนะครับ ชื่อเต็มๆของมันคือน่าจะเป็น E70S6 นะครับผม ถ้าไปดูตรงตารางมันนะครับซึ่งมันจะมีเขียนตารางไว้ข้างกล่องนะครับ ก็จะแปลว่าเป็น E เป็นอิเล็กโทรดนะครับผม ต่อมาคือ 70 นะครับก็คือมีแรงดึง 70,000 ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับผมแล้วก็ S ก็คือเป็น solid เป็นลักษณะของลวดตันนะครับไม่ใช่ flux core นะครับเป็นลวดไส้ตันนะครับขีด6ขีด6ก็เป็นลักษณะเฉพาะก็คืออาจจะเป็นใช้แก๊สอาร์กอนได้ใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ได้อะไรเงี้ยครับผมอันนี้ต้องไปเปิดตารางดูนะครับผม ต่อมานะครับมาดูของ Long Weld เองนะครับ จะมีชื่อว่า E71T-1C นะครับผม มันก็ ควรจะอ่านได้ว่าเป็นอิเล็กโทรดนะครับมีแรงดึง 70,000 ปอนด์ต่อ PSI เนาะแล้วก็ 1 ก็คือเชื่อมได้ทุกท่านะครับตัว T ก็คือเป็นลักษณะของลวด flux core นะครับขีด 1C อันนั้นก็คือตัว C ก็แปลว่าแสดงว่าเป็นลักษณะเป็น CO2 เป็นแก๊ส shield นะครับผมดังนั้นแก๊สตัวนี้ถึงแม้ว่าจะมีตัว T เป็นแกน flux core นะครับแต่ตัวนี้มันระบุไว้เลยว่าต้องเป็นแก๊ส shield นะครับผมแก๊ส shield นะครับแล้วมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับผมตรงนี้เป็นของซูโม่นะครับลวดเชื่อม flux core นะครับ AWS เขียนไว้ชัดเจนเลยว่าเป็น E71T-GS นะครับผม ก็อ่านได้ว่าเป็นอิเล็กโทรดนะครับแรงดึง 70,000 ปอนด์นะครับเลข 1 เชื่อมได้ทุกท่า T ก็คือแกน flux core นะครับ GS ก็คือเชื่อมได้ทั้งแนวเดียวแนวรูทแล้วก็แนวซ้อนทับนะครับตรงนี้เขาจะเขียนไว้เลยว่าเป็นแก๊สno gas shield นะครับก็คือไม่ใช้แก๊สในการ cover นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องรู้เวลาเราไปเลือกซื้อนะครับไม่ใช่ว่า flux core มันจะต้อง ไม่ใช้แก๊สตลอดนะครับ flux core บางอย่างต้องใช้แก๊สนะครับไม่งั้นจะเกิด spatter ที่เยอะนะครับสะเก็ดที่มันเยอะแล้วการซึมลึกก็จะไม่ได้ตามสเปคนะครับ ข้างห่อสำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าลวด flux core เองนะครับแบ่งเป็น gas shield นะครับกับ self shield นะครับผมก็คือต้องใช้ gas shield กับ self shield ก็คือมีแก๊สคุมในตัวเองนะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง ต่อไปนะครับก็เป็นกลุ่มลวดในกลุ่มของ stainless steel นะครับ stainless steel นะครับอันนี้จะลักษณะง่ายนิดนึงนะครับการจำจะไม่ค่อยยุ่งยากมากนะครับผม มันก็จะมีตัวย่อเป็น E ตามด้วย X 3 ตัวนะครับแล้วก็เป็นตัว L ตัว T แล้วก็ตัว X นะครับอาจจะมีครบหรือไม่ครบก็ได้นะครับตัว E ตัวแรกนะครับก็คืออิเล็กโทรดนั่นเองก็คือกระบวนการเชื่อมลวดไฟฟ้านะครับผมเชื่อมไฟฟ้านะครับX อีก 3 ตัวก็คือเป็นตัวอักษรนะครับเป็นตัวเลขนะครับซึ่งจะบ่งบอกถึง เกรดของสแตนเลสนะครับส่วนผสมที่อยู่ในนั้นนิกเกิลเท่าไหร่โมลิบดีนัมเท่าไหร่นะครับผมซึ่งก็จะเป็นตัวเลข 304 308 309 316 นะครับ L นะครับผมก็ย่อมาจาก low ไฮโดรเจนนะครับการที่มีไฮโดรเจนในรอยเชื่อมจะทำให้เกิดการกัดกร่อนในเนื้อสแตนเลสนะครับผมแล้วก็ T ก็เป็นลวดแกนฟลักนะครับผมถ้าไม่มี T ก็เป็นลวดตันนะครับผมแล้วก็ X ก็คือส่วนผสมพิเศษที่เขาจะใส่เข้ามานะครับ อย่างเช่นลวดตัวนี้นะครับผม 316 LT1 นะครับก็แสดงว่าลวดนี้เป็นลวดสแตนเลสนะครับ E 316นะครับเกรด 316 L ก็คือ low hydrogen นะครับ T ก็คือ จริงๆผมอยากจะให้เรียกว่า tube นะครับก็คือหรือหลอดหรือท่อนะครับT ก็คือเป็นลักษณะของแกนลวดหุ้มฟลักนะครับแล้วก็1เนี่ยก็คือเป็นลักษณะพิเศษนะครับอาจจะเป็นลักษณะตัวแก๊สที่เอามาคุมหรือ cover นะครับ ก็แสดงว่านี่เป็นลวด flux core นะครับผมต่อไปเป็นยาวาต้า308 LT1 นะครับอันนี้ก็แสดงว่าเป็นสแตนเลสเกรด308นะครับมาดูลวดอีกตัวหนึ่งก็คือ E 304 LSI นะครับผมอันนี้ก็คือ อิเล็กโทรดนะครับแล้วก็สแตนเลสเกรด304 L คือ low hydrogen แล้วก็มีผสมซิลิคอนเข้าไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ การอ่านโค้ดของลวด migmag อย่างคร่าวๆ เวลาที่เราไปเจอนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการอ่านข้างกล่องจะดีที่สุดนะครับ ผมข้างกล่องแล้วเราก็จะได้ประเมินได้คร่าวๆว่า ตรงนี้เป็นใช้กับเหล็กตรงนี้ใช้กับ flux core แต่ flux core ก็ต้องแยกอีกเป็นแก๊สนะครับ gas shield กับ self shield นะครับ gas shield ก็คือต้องเอาแก๊สข้างนอกมาคุมมันนะครับ self shield ก็คือไม่ต้องใช้แก๊สคุมมันนะครับ นอกจากนี้ต่อให้เป็น self shield นะครับ ก็ต้องดูอีกนะครับว่าตรงนั้นมันให้ต่อเป็นขั้วบวกหรือขั้วลบนะครับผมไม่งั้นกระบวนการ shield มันจะคุมได้ไม่ตามสเปคของลวดนะครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ
Go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.